สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะ เช็คดวงช่วงสงกรานต์ปี 2567 ค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็การทำนายนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ ก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับ ในการทำนายคลิปนี้ส้มต้องบอกก่อนว่า ให้ผลนะคะในช่วงวันที่ 13 เมษายนนะก็คือสงกรานต์เลย ไปจนถึง สิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งก็คือเหมือนกับการทำนายดวงรายไตรมาสเหมือนกัน นะคะ ด้วยความที่ว่าส้มทำนายในช่วงปีใหม่มาแล้ว นะคะดวงในช่วงปีใหม่สากลมาแล้วนะคะ คราวนี้ปีใหม่ไทยก็มาเช็คกันบ้าง ว่าจะเกิดอะไรดีๆใหม่ๆปังๆหรือต้องระวังอะไรเพิ่มเติมนะคะในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวตุลเนี่ยดาวเจ้าเรือนราศีของคุณนะคะก็คือ ดาวศุกร์ มาดูกันที่ดาวเจ้าเรือนราศีคุณก่อนส้มมองแบบนี้ว่า หลังจาก ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์จริงๆในช่วงนี้ นะคะ ในช่วง เมษาเนี่ยจริงๆดวงคุณค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่าพ้นจากการที่จะไปเจอกับดาวคู่ศัตรูมาแล้ว แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดดีมากด้วย นะคะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะคะ แล้วยาวๆไปเนี่ยตั้งแต่กลางเมษาไปจนถึงมิถุนาเนี่ยส้มบอกเลยว่า ในเรื่องของดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนราศีคุณเนี่ยไปเจอกับดาวคู่มิตร ฉ่ำมากเยอะมากนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยไปเจอกับดาวพุธบ้างล่ะ นะคะอังคารบ้างล่ะ ทั้งโยกทั้งอยู่ด้วยกันทั้งกลุ่มกันนะคะดาวพฤหัสบดีบ้างล่ะ นะคะซึ่งไปเจอกับดาวคู่มิตรแบบนี้มันส่งเสริมมากๆต้องบอกแบบนี้นะคะ ส่งเสริม ดาวศุกร์ให้ยิ่งแบบ ส่องสว่างสดใสบอกเลยว่าเสน่ห์ ของชาวตุลเนี่ยใช้เสน่ห์ ไปใช้กับเรื่องของงานเงินเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆนะคะดูแลบุคลิกภาพให้ดีดูแลคำพูดน้ำเสียงในการทำงานในการติดต่อประสานงานกับผู้อื่นบอกเลย เกิดผลดีแน่นอนนะคะ ในสิ่งที่จะต้องระวังนะคะก็คือ ดาวพฤหัสบดีคือดาวใหญ่ จากที่เขาอยู่ในเรือนปัตตนิของคุณเขาจะย้ายมาในช่วง ต้นเดือนพฤษภาก็จะมาอยู่ในเรือนมรณะนะคะ ซึ่งพอดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องระวังเนี่ย ก็คือเรื่องของอะไรบ้างสุขภาพ ต้องระวังเลย อย่าทำงานเยอะเกินไป นะคะจน ทำร้ายสุขภาพตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดวงมันมาแบบนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือไม่ประมาท ไม่ใช่ว่าอุ๊ยฉันต้องเป็นอะไรแน่เลยแล้วก็ ไประแวงโดยที่ไม่ระวังไม่ใช่นะ ให้คุณไม่ประมาท ไประวังเอาดูแลสุขภาพให้ดีเอามันก็จะไม่เกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นไง นะคะเพราะฉะนั้นในช่วง ต้องบอกว่าปีนึงอะต่อจากช่วงสงกรานต์เลยเนี่ยต้องดูแลสุขภาพละชาวตุล นะคะดูแลสุขภาพให้ดี อีกอย่างหนึ่งคือผู้หลักผู้ใหญ่ในบางคน นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิดของเราต้องดูแลสุขภาพท่าน แต่ผู้ใหญ่ในที่ทำงานผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานส้มต้องบอกว่า ในบางคนเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่ ออกไป มีคนใหม่แทนเข้ามาแบบเนี้ยผู้ใหญ่ที่เคย support เราดีๆอ่ะ อาจจะอยู่ไกลเราละ ไม่ได้มีเรี่ยวแรงกำลังที่จะ support เราอาจจะมีการเปลี่ยนผู้ใหญ่มาใหม่ หรือผู้ใหญ่คนเดิม นะฮะผู้ใหญ่คนเดิมแต่ว่า เขาอาจจะไม่ค่อยโอเคกับเราในการทำงานเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บางคนที่ดีก็มีแต่ผู้ใหญ่บางคนที่ไม่ส่งเสริมก็มีเพราะฉะนั้นก็ไปดูไประวังเอา นะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะสายมูเตลูออนไลน์อันนี้ปังอันนี้ดีมากบอกเลย ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนนี้นะในเรือนมรณะนะอันเนี้ยดี อาชีพเหล่านี้ดี หลายคนอาจจะมีเกณฑ์ได้มรดก เงินก้อนนะคะโอเคมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง Ace of Swords หัวกลับส้มบอกเลยนะ ช่วงตั้งแต่เมษาเนี่ยโหแรงดี ตั้งแต่พอดาวศุกร์เป็นมหาอุดนี่คือแบบ เปิดแรงเลยอะต้องบอกแบบนี้นะ ชาวตุลนะ คะอันนี้ได้5ไม้เท้านะคะ คือต้องบอกว่าเป็นการเปิดแรง ชาวตุลเลยแต่มันแรงไปอ่ะ หนึ่งดาบหัวกลับอย่างเงี้ย5ไม้เท้าอย่างเงี้ย ต้องระวัง บริวารมีปัญหากับเราบริวารมีปัญหากันเองหรือตัวเราแรงเยอะเกินไปตึงกับบริวารเกินไป ทำให้บริวารดื้อใส่ นะคะคือเอาพอประมาณเดี๋ยวมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพ Queen of Swords จริงๆอะไรที่คุณได้วางแผนไว้แล้วมันเข้ามือแล้วมันสำเร็จอยู่แล้วค่ะ ในช่วงสงกรานต์มันสำเร็จให้คุณได้เห็นอยู่แล้ว อย่าไปกดดันสุขภาพเยอะเกินไม่ดี ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ คือขึ้นไพ่ดาบมาคือ แรงมันเยอะเกินพิกัดแล้วมันไม่ดี พยายามลดระดับให้พอประมาณนะ นะคะ Wheel of Fortune หัวกลับค่ะ ในการตัดสินใจในเรื่องเงินเรื่องทองใดๆต่างๆนะคะ ส้มมองว่าให้คุณ ระวังการโดนหลอกโดนโกงอยู่นะ ยังต้องระวัง นะคะ คือ มีเกณฑ์เสียเงินก้อน กับการลงทุนกับคนที่เราไว้ใจ อันนี้ดูให้ดีเลยนะคะ เนาะจะลงทุนไม่ว่าจะทำอาชีพหรือกับใครก็ตามนะคะ ให้พิจารณาให้รอบคอบก่อนอย่าใจร้อน เพราะว่าขึ้นไพ่ว่าคุณอาจจะใจร้อนนะ อย่าใจร้อน นะคะ ไม่ใจร้อนเงินก็ยังอยู่กับเรานะ นะคะ The High Priestess เชื่อในเซนส์ตัวเองนะคะ ถ้าเซนส์เราบอกว่าคนนี้ไม่น่าไว้ใจก็พักไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนนะอย่าไปคิดว่าเราคิดมากไปเอง เรื่องของการตรวจสอบคน เรื่องของการยังไม่ไว้ใจคนหรือไม่รีบร้อนในการใช้จ่ายเป็นเรื่องดีที่ควรทำค่ะ ควรสืบเสาะหาข้อมูลก่อนนะคะ ในส่วนของใครที่ต้องการที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนี้ดีมากเลยนะ คุณจะไปเจออาจารย์ที่ดีในเรื่องการเรียนรู้บางคนอาจจะสอบติดสอบผ่านนะคะ ได้เรียนในที่ที่ตั้งใจเรื่องทุนการศึกษา ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น นะคะ เป็นระดับอาจารย์เจ้าพ่อเจ้าแม่ในการทำงานตำแหน่ง โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะ โดดเด่นจริงๆนะคะ The Emperor หัวกลับ โดดเด่นจนอย่างที่บอก ผู้ใหญ่บางคนรักเราแต่ผู้ใหญ่บางคนไม่ชอบ ก็เลี่ยงเลี่ยงเอานะคะ นะเข้าใจว่าบางทีเนี่ยอย่างที่บอกผู้ใหญ่บางคนอาจจะ ไม่ได้ support เราแล้วต้องย้าย อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะบางคนไม่ชอบก็ถ้าจำเป็นต้องทำงานด้วยกันก็นิ่งไว้ดีที่สุดละค่ะนะคะ มาดูกันในเรื่องโชคลาภนะคะ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเป็นผู้ชายนะที่มีปัญหาชีวิตแต่ว่าเลขที่เกี่ยวกับเขาจะให้โชคคุณ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ผู้ชายที่ลันลานะมีอารมณ์ศิลปิน ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคได้ 011 หรือ 611 ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ ชาวตุลขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ดวงพลิกฟื้นในช่วงสงกรานต์ให้โชคดี ร่ำรวยทุกท่านนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ